จากจุดเริ่มต้น เปลี่ยนแปลงชีวิตด้วยธุรกิจ คุณเท่านั้นที่จะเกิดด้วยตัวคุณเอง Born to Biz ธุรกิจอยากเกิด ช่วงคิดต่อก่อเกิด
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็ได้อยู่กับคุณสมศักดิ์ ชาคริตฐากูล ผู้ศึกษาและค้นคว้าโหราศาสตร์จีน สวัสดีครับคุณอา
สวัสดีครับ
คุณอาครับในการดูฮวงจุ้ยนะครับหลายๆคนเนี่ยสนใจมากนะครับแล้วก็ชอบที่จะดูเรื่องของชัยภูมิ
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้หลักการจัดตั้งชัยภูมิของหลักโหราศาสตร์จีนเนี่ยทำกันยังไงบ้าง
ครับ คือเราคงไม่หนีประเด็นเดิม
อืม
เราใช้ระดับระดับของความสมดุลระหว่างหยินและหยาง
อืม
มาเป็นตัวองค์ประกอบด้วย
อืม
นะฮะ โดยที่ว่าด้านหน้ามันต้องโล่ง ด้านหลังต้องทึบ
อืม
ถ้าอะไรมันผิดหลักลักษณะผิดหลักความสมดุลตรงนี้ก็คือเป็นชัยภูมิที่ที่ไม่ไม่ถูกต้อง
ซึ่งตรงนี้เป็นไปตามหลักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกเลยนะฮะ
นะครับ ใช่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่แต่จีนด้วยยุโรปอย่างผมไปอย่างเงี้ยนะฮะเอ่อ
ครับ ครับ ครับ
บ้านเรือนต่างๆ ข้างหน้าก็จะโล่ง
ถูกต้องฮะ
แล้วก็ข้างหลังเนี่ยก็ให้ให้ให้ทึบ
ครับ ครับ
นะครับ เพราะว่าไม่งั้นคนเข้ามาถ้าไปทึบตั้งแต่ข้างหน้า
ครับ
มันก็ดูอึดอัด
ใช่มันอึดอัด อึดอัดมาก แล้วการที่ว่าด้านหน้านี่โล่งเนี่ย เปรียบเสมือนกับกระแสเวลามันเดินมา
อืม
กระแสคือกระแสชี่นะฮะ
อืม อืม
เวลามาปั๊บมันก็ต้องกองอยู่ด้านหน้าเราก่อน แล้วเราถึงจะได้เก็บเกี่ยว เหมือนกับเวลาเราเราตกปลาเนี่ย
อืม
เราก็ต้องมีเหมือนกับทำให้น้ำมันไม่ไหลเชี่ยวเกินไป
อืม
มีตัวดักให้มันอยู่ตรงด้านหน้าถูกไหมฮะ เราถึงสามารถจะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ตรงนั้นได้นะครับ
อืม อืม ซึ่งตรงนี้โอ้โหหลักก็คล้ายๆกับวิทยาศาสตร์เลยเออแล้วหลังจากที่ดูตรงนี้นะครับ
ใช่ครับ
เราดูกันยังไงต่อบ้างครับ
ก็เราก็ใช้ความสมดุลของตัวสี่สัตว์เข้ามานะฮะ
อืม
สี่สัตว์ก็ที่ว่าประกอบกันว่าด้านหลังจะต้องเป็นเต่าดำ
อืม ศีรษะไหนมีอะไรบ้างครับ
นะครับ นะอันนี้คือหลักความสมดุลนะฮะ
อืมอืมอืม
ก็คือเช่นบ้านหลังเล็กแต่มีน้ำใหญ่
อืม
อันนี้ก็ผิดหลักความสมดุลแล้วนะ
อ้าวแต่คนก็บอกบอกว่าให้มีน้ำอยู่หน้าบ้าน
มันรับไม่ไหว เพราะว่าเราเป็นบ้านเดี่ยวเล็กๆ
อืม
แต่บังเอิญมีน้ำนี่อยู่อยู่ใหญ่มากเกินไป
อืม
เราเอาไม่ไหว พอไม่ไหวปั๊บเนี่ยสุขภาพในบ้านก็ไม่ค่อยดีละ
อืม คือเรียกว่าถ้าวางถึงหลักว่ายังไง แต่เราก็ต้องทำให้สมดุล
สมดุลใช่
อย่าเวอร์
ใช่ใช่
เออ บอกว่ามีน้ำอยู่หน้าบ้าน แต่ก็ไม่ควรจะ
ใช่
โอ้โห เป็นทะเลสาบ
ใช่ใช่ครับ
เออ
ใช้ความสมดุลเป็นหลักนะครับ
อืม ครับ
ทีนี้เรามาดูตัวตึก
อืม
ด้านหน้าเราเป็นตึกสูง ด้านหลังเราเป็นโล่ง
ครับ
อันนี้ก็ผิดหลักความสมดุลละ
อืม
เพราะว่าด้านหน้าเนี่ยมันต้องเตี้ยกว่า ด้านหลังต้องสูงกว่า
อืม
ถูกไหมฮะ
ใช่ เพราะปกติหลักการออกแบบอย่างอย่างเอ่อในนิวยอร์กเวลาตึกเขาดีไซน์ก็ไล่จากเตี้ยขึ้นไปสูงเออ
ครับ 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 แต่บ้านเราก็มีนะ สร้างแบบนี้มาแล้วมันมีปัญหาจริงๆนะ
เออ แล้วอย่างนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
ก็คือมันทำไม่ขึ้นน่ะ
อืม
นะ
ค้าขายไม่ได้
ค้าขายไม่ได้เลยนะครับ
อื ม
มีตัวอย่างอยู่แล้ว แต่นี่เราไม่พูดถึงนะเห็นเห็นอยู่
อืม อืมอืม
นะครับ
ครับ
อันนี้ก็ผิดหลักของตัวหยินและหยางเหมือนกัน เพราะด้านหน้ามันต้องโล่ง
อืม
แต่เมื่อเอิญวันดีคืนดีเนี่ยดันมีรถไฟฟ้าผ่านหรือทางด่วนผ่าน
อืม อืม
บริเวณที่อยู่ด้านล่างเนี่ยซบเซาไปหมดเลย เพราะมันก็ผิดหลักความสมดุลระหว่างหยินและหยาง
อืม อืม
นะครับ
อ้าวหลายๆคนบอกบอกว่าตอนนี้ต้องดูแนวรถไฟฟ้าเออ
ครับ
แต่ถ้าหลักโหราศาสตร์บอกว่าเอ้ยถ้าแนวรถไฟฟ้าไปลง จะดูไม่ดีเหรอฮะ อย่าลืมนะครับ จะทำธุรกิจต้องคิดต่อกับผมดรตั้นกฤชนนท์หอทองคำสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์แฟนเพจ BornToBiz ด้วยนะครับ